จะเอาคนนี้นะครับบาร์เซโลนาล็อกเป้าแฮร์รี่เคนเป็นตัวเลือกแรกแทนที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ รายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนครับบอกว่าบาร์เซโลนาวางตัวแฮร์รี่เคนเป็นเป้าหมายแรกเลยในการแทนที่ของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ในตลาดซัมเมอร์หน้า ด้วยเงื่อนไขปล่อยตัว57ล้านปอนด์นะครับ เจ้าบุรุมบาร์เซโลนามองว่ากัปตันทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนวัย32ปีเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดละในการแทนที่หัวหอกวัย37ปีอย่างเลวานซึ่งสัญญาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้าและอาจจะพร้อมใช้เงื่อนไขในสัญญาของเคนกับบาเยิร์นซึ่งจะทำให้แฮร์รี่เคนนะครับย้ายทีมด้วยค่าตัว57ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า แฮร์รี่เคนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงกับบาเยิร์นนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากสเปอร์ค่าตัว100ล้านปอนด์ในเดือนสิงหาคมปี 2023 โดยยิงไปแล้ว108ประตูจากการลงสนาม113นัด ในเดือนกันยายนครับเคนกลายเป็นผู้เล่นที่ทำประตูครบ100ประตูเร็วที่สุดในศตวรรษนี้นะครับ ให้กับสโมสรจาก5ลีกใหญ่ของยุโรปครับนอกจากนี้ครับเคนยังยุติการรอคอยแชมป์ในเดือนพฤษภาคมหลังมีบทบาทสำคัญในการนำเสือใต้บาเยิร์นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จนะครับมี trophy ละ แฮร์รี่เคนกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วบอกว่าเขาเปิดกว้างที่จะอยู่กับบาเยิร์นต่อไปหลังหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี 2027 อย่างไรก็ตามครับโอกาสร่วมสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกแห่งและลุ้นแชมป์รายการใหญ่ๆอาจจะดึงดูดเขาก็ได้นะกับทางบาร์เซโลนาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีข่าวว่าบาร์ซ่าหมายมั่นปั้นมือ ที่จะเอาแฮร์รี่เคนนะครับ เหมือนเอ็มบัปเป้ครับโน้มให้อูปาเมกาโนเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดครับมาเล่นด้วยกันที่เบอร์นาเบลไหมนะครับ เอ็มบัปเป้นะครับกองหน้าวัย26ปีของฝรั่งเศสนะครับพยายามโน้มน้าวให้ไดโยอูปาเมกาโนเพื่อนร่วมชาติครับย้ายมาเล่นร่วมกันที่เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับกองหน้าฝรั่งเศสเนาะกล่าวยกย่องอูปาเมกาโนเซนเตอร์เพื่อนร่วมชาติเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกพร้อมคาดหวังว่ากองหลังอย่างอูปาเมกาโนเนี่ยจะย้ายมาค้าแข้งด้วยกันที่ชุดขาวนะหลังหมดสัญญากับบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าตามการเปิดเผยกับเดียริโออาร์สนะครับ สัญญาของอูปาเมกาโนนะครับจะหมดลงละในซัมเมอร์ปีหน้าแต่ทางอูปาเมกาโนเองครับยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเอง โดยมีรายงานว่าเรอัลมาดริดได้เจรจากับเอเย่นของอูปาเมกาโนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อหารือเกี่ยวกับการย้ายทีมนะครับซึ่งเอ็มบัปเป้เนี่ยหวังว่าเพื่อนร่วมชาติรายนี้จะย้ายมาค้าแข้งด้วยกันในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบล ทางด้านของปาเป้ก็พูดถึงอูปาเมกาโนเขาบอกว่า เขากำลังทำผลงานได้ดีมากนะเขามีความมั่นใจสูงเขามั่นใจในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมเขากำลังเป็นที่ถกเถียงกันว่าใครคือกองหลังที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผมเขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นเขามีความสามารถในการรับมือกับกองหน้าแล้วก็สามารถเอาชนะในการดวลได้เขาเป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าทางแท็กติก เขาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างบาเยิร์นไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วแต่ยังมีที่ดีกว่านี้แต่ยังมีทีมที่ดีกว่านี้แล้วก็ยิ้มนะครับผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นผมจะไม่เข้าไปถกเถียงเรื่องนี้เพราะผมเคารพสโมสรของเขาและตัวเขาเองเพราะผมรู้ว่าถ้าผมพูดอะไรออกไปเนี่ยเขาจะต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมากขึ้นแต่เมื่อคุณพูดถึงนักเตะระดับนี้ทุกสโมสรจะมองหาทางเซ็นสัญญากับเขาอย่างแน่นอนนะครับ ไปดูในส่วนของทางด้านอาร์ดากูแลกันหน่อยนะครับ โทนี่ โครสครับมั่นใจว่าอาร์ดากูแลจะสร้างประวัติศาสตร์กับราชันลูกขาวมาดริดนะครับอาร์ดากูแลนะครับจะก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จในอนาคตของเรอัลมาดริดตามมุมมองของโทนี่ โครสตำนานแข้งชาวเยอรมันโทนี่ โครสครับอดีตมิดฟิลด์ของมาดริดเองเชื่อมั่นว่ากูแลนะครับจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับสโมสรในอนาคตตามการเปิดเผยกับเดียริโออาร์สนะครับ ทางด้านของโครสก็พูดถึงอาร์ดากูแลบอกว่า ผมดีใจปีนี้เขาได้ลงเล่นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะเขาสมควรได้รับโอกาสนี้และเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ในอนาคต ทางด้านของโครสเองยังอธิบายว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่ากูแลมีความพิเศษในตัวเองและบทบาทของมิดฟิลด์ชาวตุรกีอย่างตัวกูแลในสนามเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากกว่าเขานะครับบอกว่า เขาเป็นนักเตะที่แตกต่างจากผมนะตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาชัดเจนว่าเน้นเกมรุกมากกว่าผมดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องของการเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของผมเลยแต่โดยปกติแล้วผมมีความสุขเพราะเขาเป็นเด็กที่ดีผมยังสามารถเล่นกับเขาได้เขามีสัมผัสที่ยอดเยี่ยมซึ่งในฤดูกาลนี้เขาสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เป็นอย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับมาดริด นั่นคือเหตุผลที่ผมหวังว่าเขาจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่เขาจะพัฒนาได้และผมมั่นใจว่าเขาจะสร้างประวัติศาสตร์ในมาดริดต่อไปอีกหลายปีนะครับ จากนั้นของเชลซีเอาด้วยครับมีข่าวว่าเชลซีนะร่วมวงแจมล่าตัวเคนานยินดิชของมาลายยูเวนตุสครับ มีรายงานข่าวจากลากาเซสตาเดโลสปอร์ตนะครับรายงานบอกว่าทางเชลซีกำลังแข่งขันกับอาร์เซนอลเพื่อคว้าตัวเคนานยินดิชกับกองหน้าของยูเว่ในตลาดซัมเมอร์หน้า ดาวเตะวัย 20 ปีอย่างยินดิชเนี่ยย้ายจากไบเยิร์นครับมาอยู่กับยูเว่แบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี 2022 ปัจจุบันได้รับค่าเหนื่อยเนี่ยค่อนข้างต่ำนะเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมทีมหลายคนแม้โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ด้วยการทำ7ประตูจาก 14 นัดรวมทุกรายการให้กับทาง ยูเวนตุสนะครับมีรายงานบอกว่าหลายสโมสรรวมถึงเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลกำลังจับตามองนักเตะรายนี้อยู่นะครับเพื่อพิจารณาย้ายทีมในทางกลับกันในยูเว่ก็ต้องการต่อสัญญาใหม่เขาเหมือนกันรายงานบอกว่าเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรแรกๆที่ให้ความสนใจในตัวเคนานยินดิชนะครับและยูเว่ก็ปฏิเสธข้อเสนอ59ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาร์เซนอลเองก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาด้วย ดูเหมือนว่า2สโมสรอาจจะได้รับแรงหนุนในการคว้าตัวเคนานยินดิชโดยลากาเซสตาเดโลสปอร์ตครับอ้างบอกว่าสัญญาฉบับใหม่ของเขากำลังตกอยู่ในความเสี่ยง หลังจากนั้นของมอลลี่ครับ CEO ของทางยูเวนตุสเนี่ยแล้วก็ทีมงานของนักเตะเนี่ยได้ยุติการเจรจาลงหลังไม่อาจจะหาข้อยุติกันได้แม้เจรจาอย่างยืดเยื้อมานานหลายเดือนก็ตาม หลังยูเว่ไม่อาจจะตกลงสัญญาใหม่กับเคนานยินดิชในเวลานี้ แต่สื่ออิตาลีบอกว่าเชลซีพร้อมกลับมาเซ็นสัญญากับเขาในตลาดซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามครับเชลซีต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากอาร์เซนอลเนื่องจากอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจยินดิชเหมือนกัน ขณะที่เรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปนก็ตกเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ แม้ยูเว่ครับยังไม่ตัดความเป็นไปได้ในการต่อสัญญากับยินดิชแต่ความสนใจในตัวนักเตะอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การแข่งขันประมูลที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดซัมเมอร์หน้าเนี่ยอาจจะกระตุ้นให้สโมสรตั้งราคาประเมินไว้สูงถึง 88 ล้านปอนด์ตามการรายงานนะครับ โครงการที่ขับเคลื่อนโดยเยาวชนของเชลซีแม้จะเกินความคาดหมาย แต่ก็น่าชื่นชม โดยดาวรุ่งที่ดีที่สุดจะได้รับโอกาสและก็เวลาในการพัฒนา อย่างไรก็ตามครับแม้มีความกังวลเกี่ยวกับตัวเลือกมากมายในตำแหน่งกองกลางตัวรุกแล้วก็ปีกซ้าย ซึ่งรวมถึงโคพาเมอร์อเลฮันโดร กานาโชแล้วก็เจมี่กิทเทนแต่ยินดิชเนี่ยก็นำสิ่งที่แตกต่างแล้วก็โดดเด่นมาสู่ทีมได้แน่ แม้ข้อเรียกร้องรายได้ 5 ล้านปอนด์ต่อปีของยินดิชจะสอดคล้องกับโครงสร้างค่าตอบแทนที่จูงใจของเชลซี แต่การประเมินค่าตัวที่สูงของยูเว่เนี่ยสำหรับปีกคนนี้อาจจะทำให้อาร์เซนอลได้เปรียบเนื่องจากดูเหมือนเชลซีจะเลิกจ่ายเงินเกินราคาสำหรับผู้เล่น โดยก่อนหน้านี้เคยยกเลิกการสัญญากับซิวิซิโมนแล้วก็วิกเตอร์โอซิเมนมาแล้วนะครับ ก็รอดูครับร่วมวงแจมล่าเคนานยินดิชนะฮะ ไปดูข่าวสารของเอริกกาเซียกันหน่อยครับจากนั้นของบาร์ซ่าเร่งต่อสัญญา ตอนนี้ครับบาร์เซโลนาเนี่ยจ่อยืดสัญญากับเอริกกาเซียก่อนสิ้นปีนะฮะ รายงานข่าวจากอาร์สบอกว่าเอริกกาเซียใกล้ตกลงสัญญาใหม่กับบาร์ซ่าแล้วก่อนสิ้นปีครับบาร์ซ่าไม่น่าจะเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ในตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้กระนั้นก่อนถึงช่วงเวลาดังกล่าวสโมสรมีสถานการณ์ภายในทีมที่ต้องแก้ไขสถานการณ์เร่งด่วนที่สุดก็คือเอริกกาเซียซึ่งจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาล เอริกกาเซียถือว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดของบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้โดยฮันส์ฟลิกเนี่ยไว้วางใจให้เขาเล่นตำแหน่งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็กโดยรวมแล้วครับเอริกลงเล่น 16 นัดในทุกรายการและก็ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม กองหลังวัย 24 ปีรายนี้จะยังคงมีบทบาทสำคัญในทีมบาร์ซ่าไปจนจบฤดูกาล ด้วยสัญญาฉบับใหม่นี่จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเอริกกาเซียกับบาร์ซ่าท่ามกลางความสนใจจากเปแอสเช อนาคตของเขาเนี่ยจึงไม่แน่นอน อย่างไรก็ตามครับมีความเป็นไปได้สูงที่เอริกกาเซียจะยังอยู่ที่คัมป์นูต่อไปโดยสปอร์ตรายงานบอกว่าข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่คาดว่าจะจบก่อนสิ้นปีนี้นะครับ อีบันเดลาเปนยาครับเอเย่นของเอริกกาเซียได้เจรจากับเดโก้ผอกีฬาของบาร์ซ่ามาระยะหนึ่งละและหวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แผนการคือให้เอริกกาเซียเซ็นสัญญาจนถึงปี 2029 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 12 เดือน ซึ่งทำให้กองหลังสารพัดประโยชน์รายนี้อยู่กับทีมจนถึงปี 2030 การที่บาร์เซโลนาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอริกกาเซียนั้นสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง เนื่องจากเขามีความสำคัญต่อทีมชุดใหญ่ เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเครดิตของเขา เนื่องจากเขาแทบไม่ได้รับการคาดหมายเลย หลังกลับมาสู่สโมสรเมื่อหมดสัญญายืมตัวกับจิโรนาฤดูกาล 2023-2024 มาแล้วก็เล่นดีเฉยเลยนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยคงจะต้องเร่งรัดให้สัญญาใหม่ของเอริก กาเซียเสร็จสิ้นก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนเพราะจะทำให้เปเชไม่มีโอกาสได้บรรลุข้อตกลงก่อนสัญญาฉบับใหม่นะตอนนี้ยังไม่มีงานที่ต้องทำอีกมากนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะ เร่งครับเร่งยืดสัญญาเอริก กาเซียก่อนสิ้นปีนะสำหรับทางด้านบาร์เซโลนา รอดูครับผมว่าน่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่านักเตะก็มีความสุขดีที่บาร์เซโลนานะครับ